มีคนลงหลายเติบอยู่นะหลายเติบนะ ดาวบ่าวกิจ แถวหัวแมวเป้าหัวสะพาน กิดฟังตัวยังไงมา โอเค ดาวัน
Double kill.
บ่เก่งบ่เก่งซุ่มเนี่ย มันอยากลงวงฝ่าซื้อนั้นบ่เก่ง เดี๋ยวฟังไอ้อุ้ยกระสุนเหลือ30นึง ฝั่งด้านนี้อีกนะ
ไปตรงนั้น
มาค่ายแล่นเข้าบ้านแล้วฮะเดี๋ยว เอ้าผิดปืนฮะ
Triple kill.
โอ้กระสุนเบิดกูว่าอยู่
Quadra kill.
กูก็กดอันเล้งอยู่ มีตัวกำลังได้ขึ้นไปบ้าวแทน โอ้ลูกซองนี่เจ็บหลายเจ็บหลายเลือดแล้วสองบ้าวแทน บ้าวแทนจะมาเห็นอีดีบอกบ้าวแทน
Dominating.
ตรงนี้โต้ตอบได้
บ้าวแทน บ้าวแทนบอกเกือบตายกู บ้าวแทนบอกกำลังยิงเทิงฟ้าอยู่นะนะ แทนบอก เกือบตายได้กู มันแลนลี่เลย
ศัตรูแล้ว
สวย บ่าวแทนบ่าวแทนประกอบสามมันสวย
โอเค ไปครับ
ว่าเก่งดอกสูใช่ไหม ไป200แล้วคอยเทสหายแม่เคยวางเอ้ยพี่ตัว
เอ้ยตีขึ้นเขาไอ้ตีขึ้น
เอ้ยมันคือแลนอย่างเดียวบักค่านี่
Unstoppable.
ไปครับ
สวย ว่าคือเป็นงึงงักแต่ว่าเดี๋ยวนะ
เอาญี่ปุ่นว่ะญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เว้ย มีแม่ยกเมียยกไปเถอะละพี่ยกไปเถอะแล้วแวน
เว้ยเขาหัว
มีแม่ยกน้อง
Rampage.
ของแท้
ยกพี่ยกซ้ำนั่นซ้ำนั่นผมกับพ่อใจเลยครับผม ว่าจะเป็นต้องคนเบื้องหลายดอกแม่ ขอให้มีพี่ยกแม่ยกน้องยกเพิ่นวะ <laughs>
หน้าไอ้เต็มเลยไอ้เต็มเลย ดาวหนึ่งไอ้
สวย
มันชุบกันมันชุบกัน
เอาอย่างคือยิงทะลุบ่ตายเฮ้ยเดี๋ยว
เออมันยิงทะลุไม่ตาย
เนาะเป็นบ้า
Killing spree.
นี่
จะดาวจะดาวไอ้ สวย
Killing spree.
อ่ะมูเขาแตกเลย
เมื่อกี้แม่งยิงทะลุเฉย
ยิงทะลุบ่ตายเฉยแม่เมื่อกี้ดาเมจบักหลาย
200-300เนาะ
103 103พี่ตัว
มีใต้มือมี
Killing spree.
สวย
นาย
อุ้ยน่าอายอ่ะ
บนบ้านเพราะว่าเมื่อกี้มันยิงไงเมื่อกี้ โอ้ดึงระเบิดมาเลยว่ะ
กูได้ปืน100 นัดละ
แต่มันอยู่บนบ้านไอ้สัวล่อมันลงมาเดี๋ยวมันก็ดึงระเบิดใส่ไอ้เยอะ มาไม่สัวไม่สัว
เห็นอะไร จะดาวไอ้จะดาว
Killing spree.
สวยไอ้
ตายยูซึก็ดีแล้ว
ได้อย่างกินแลงนอครับให้เล่นนำแด่
ยูซึก็ดีแล้วอีบึงตายซ้ำ
หายิงเทพเจ้าเนย
สวย อ่ะขอพูดได้หลาย15 ดาวครับผม
อุ้ย
กินปลาข้าวเรากินว้าวพี่มีเหรียญนะตอนนี้
เอาจุบ600เลย
เหรียญใหม่เหรียญมันมวนครับผมแต่ว่าไอ้บ่ได้ดันแรงจริงจังแล้วสมมติ เป็นโรคข้านนะช่วงนี้
มันจะตึงเกินนะ
Killing spree.
กูใครโทรมาอีก
หมอเอารับไหมหมอ แน่ไม่ได้ตายแล้ว
ไอ้ดอกดาวไอ้
เสียงอย่างตื้อตื้อ โทรศัพท์ตกบ่
สั้นสั้นสั้นเปิดระบบสั้น
เจ้า นะ
บ้านครับ หลังนี่
สกากแห้งเหรอวะ
Killing spree.
นั่นละนั่นละ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน เอามาเลยดักเอามาโหลดเดี๋ยวไอ้ไปชุมกัน เพราะไอ้แทนไหวหรือเปล่าดับแนวนะเจ้าคันจีตายก็ตายแล้วตัวผมชุบได้อยู่อ๋อเจ้าซุ่มมั้งวะไอ้พอแทน
มันออกมาแล้วไอ้มันออกมาแล้วออกมาแล้ว
สวย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไก่ยิงไก่ยิง อุ้ย
ดาวดาวแล้วเต้สวยบักค่านะมันบยอมบอกมาเนี่ยนะ
สวนเลย มันจอบร้อยอยู่
เดี๋ยวดีล่าเป็นเลือดแบบกระคักแล้วเนาะว้าว
อยู่บนสะพานมีนะครับ
บ้า
อยู่บนสะพานสูงๆครับ สองฝั่งเลย
อ๋อสะพานใหญ่ไปปลายไปเลยเหรอปลายไหม
อยู่มันอยู่สองสะพานนะ
ตรงไหน
ว่ามันยิงพี่แล้วตอนนี้อ๋อเจอแล้วมันอยู่ปลายสะพานหักขาดจุดพุทธนั่นแหละ
สองฝั่งเลยนะครับ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเออมันมาเห็นหัวแดงแดง ใช้ตะโขบนั้นอยู่ตะขบจับความร้อน
อยู่สะพานนี้ก็มีนะ
เฮ้ยกูมาเที่ยว
โอ้ยิงบ่ได้เลยวะบักฮานี่
มันเล่นเหลี่ยมมันเล่นแง่เว้ย
สองสะพานเลยนะหยุดหลืบเลยนะบักปอบนี่
อุ้ยอุ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับไปรุ่น
โทเค็นหุ่นเชือดออกยากแห้งบ่ แม่นบ่ เกลือมันเกลือไหม
เอารถเอารถจอให้ เอารถเอาจอแล้ว
บ่ยิงบ่ได้เทื่อหามุมอยู่เอาหลังว่ะ
อุ้ยหลังเขา เอาแม่งรถน่ะ อืม ดาวสวย
นี่
อุ้ย
สองนัดก็ยังบ่แตกอยู่
Killing spree.
อย่าง
ไอ้ข้างบนไอ้ข้างบน
เสียงอีหยัง ผู้ใดนิ้วเขาพัดลมมันอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย ดาวดาวดาว
Killing spree.
บนสะพานตัวเดียว ตายแล้ว
เดี๋ยวเนี่ยมาหลวงพี่มาครับผมมาเด้อพี่เดี๋ยวมาโหลด